มีหลายสี มี blue red wing แล้วก็มีเขียวขี้ม้า แล้วก็มีเขียว มีโคบอลค่ะ
ค่ะ ราคาแต่ละสียังไงบ้างนะคะ
เริ่มต้นที่ตัวละ300นะคะ
ค่ะ
เองได้เลยนะคะ
นานๆจะมีสักทีใช่ไหมลูก
จ้า
นะหนูหายากใช่ไหม
จ้าเชื่องนะพี่ติดขนนะคะ
อ๋อเชื่องนะติดคน
เชื่องค่ะอันนี้เป็นผู้เมียนะคะ
ค่ะอายุเท่าไหร่นะ
อายุอ๋อ2 ปีกว่าค่ะ อันนี้ black head kite ค่ะ แล้วก็มี white ค่ะ แล้วก็มี black ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านลุงชัยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ creamino ค่ะ ringneck นกแก้ว ringneck ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวละ5,000ค่ะ
ค่ะมีหลายสีนะคะ
ค่ะมีหลายสี มี blue red wing แล้วก็มีเขียวขี้ม้า แล้วก็มีเขียว มีโคบอลค่ะ
ค่ะ ราคาแต่ละสียังไงบ้างนะคะ
ไอโน่ตัวละ5,000ค่ะ ถ้าเป็น blue red wing อ่ะตัวผู้5,000ตัวเมีย4,500ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเขียวขี้ม้าตัวละ3,000ค่ะ ถ้าเป็นเขียวเข้ม
เขียวนี้นะ
เขียวธรรมดาตัวละ2,000ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีม่วงโคบอลตัวละ6,500ค่ะ เป็นเพศเมียค่ะ
ค่ะ
เช็คเพศแล้ว
อ๋อบางตัวมีเช็คเพศแล้วบางตัวยังไม่เช็คนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะของคุณลุง
เยอะค่ะ ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
มีเข้ามาตลอดนะเรื่อยๆนะค่ะ
จ้ะ อันนี้เขียวลิฟเหมือนกัน
อ่า
สองตัวเนี่ยค่ะ เป็นเขียวขี้ม้า ราคาเท่ากันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีแบบที่เช็คเพศแล้วก็มีนะคะ
ค่ะ
ตัวผู้3,500ค่ะ ตัวเมีย3,000
มีทั้งเช็คเพศแล้วก็ไม่เช็คเพศ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ cockatiel ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ cockatiel ไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้มีตัวละ800กับ700ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้
normal น่าจะราคาถูกสุดนะ
ใช่ค่ะ normal มันจะถูกสุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ normal ตอนนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ตัวนี้ค่ะ
อ่ะ
พวกไทย ตัวนี้800ตัวนี้700ค่ะ
ค่ะ
ก็มุกก็800เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
จ้ะก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อวานนะมีเยอะค่ะ มีคนเอาไปหมดค่ะ
ค่ะของคุณลุงก็มีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกอะนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในนี้ก็จะมี crimson นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี green cheek
มี green cheek แล้วก็
ค่ะ
green cheek ไม่มี มีแต่ cinnamon กับ crimson แล้วก็มี blue pied ค่ะ
blue pied
ค่ะ
ค่ะ
crimson ตัวละ2,500ค่ะ
ค่ะ
blue pied ตัวละ2,000ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี cinnamon อยู่ตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ตัวละ1,500ค่ะ ตอนนี้ของไม่ค่อยมี แต่นี่นกมาใหม่ที่เพิ่งมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือบอพัดค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีตัวละ3เริ่มต้นที่ตัวละ300นะคะ
ค่ะ
มี300แล้วก็มี500 600ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไฟสวยๆอย่างนี้ค่ะ ตัวละ600ถ้าเป็น
ก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ค่ะ อยู่ที่สีด้วย ถ้าเป็น pastel blue pastel green เนี่ยตัวละ500ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ามาจากก็ขออบรีบก็ลดได้อีก
ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือ sun conure ค่ะ sun conure เริ่มต้นที่ตัวละ2,200ค่ะ
ค่ะ
ตัวเล็กอ่ะ2,200ตัวใหญ่2,500ค่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
ค่ะ
ถ้าเช็คเพศแล้วมันจะราคามันจะแพงขึ้นกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าเช็คเพศก็มีใช่ไหมคะ
มีค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้เช็คเพศแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่ส่วนมากก็มีคนเข้ามาเอาค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือระเบิดค่ะตัวละ350ค่ะ
ค่ะ
ระเบิดเนี่ยเราก็มี
ขอบตาไหมแล้วเบิร์ดขอบตานะ
ขอบตาค่ะไม่ขอบไม่มีมีแต่ขอบตาค่ะ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดนะคะ
ค่ะราคาเดียวกันหมดแล้วก็มีหงหยกอยู่ตัวหนึ่งค่ะตัวละ 350อันนี้หงหยกอังกฤษนะคะลูกป้อน
โอ้ยจิ๋ว ค่ะจิ๋วเลย ค่ะ จิ๋วเลย 350เหรอคะ
อังกฤษสีเทา ค่ะ350ค่ะ หงหยกสวยนอนค่ะมีตัวเดียวค่ะเมื่อวานอ่ะมีมา2ตัวมีคนซื้อไปแล้วตัวหนึ่งค่ะอันนี้คือ ringneck ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่ป้อนเสริมค่ะอันนี้เช็คเพศแล้วค่ะ
ค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียค่ะ เนี่ยถ้าเป็นเขียวลิฟแต่อันนี้ตัวผู้อ่ะ3,500
ค่ะ
แล้วก็มี grey lacewing อันนั่นน่ะตัวเพศเมียตัวละ3,500เหมือนกัน สีขาวก็ราคาเท่ากับ blue lacewing กับพี่ถ้าเป็นตัวผู้5,000แต่ตัวเมีย
ค่ะ
ก็4,500แล้วก็มีฟ้า เช็คเพศเลย อันนี้สีฟ้าก็ราคาเท่าๆพอๆกันนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเช็คเพศแล้วนะอันนี้
ค่ะเช็คเพศแล้วแล้วก็มีสีเหลืองอ่ะเหลืองเพิ่งเช็คเพศแบบนี้เหลือง
ค่ะป้อนเสริม ค่ะ รอผลอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคืนนี้ลูกผล
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็4,500ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียก็3,500คือสันชีสค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เช็คเพศแล้ว
ค่ะ
ค่ะเป็นเพศเมียค่ะ
เพศเมีย
ค่ะตัวละ12,000ค่ะ
12,000อายุเท่าไหร่นะ
5 เดือนค่ะอายุ5เดือนค่ะ
เอา5 เดือนแล้วเหรอลูกฮะ
ค่ะ ค่ะกินเองได้เลยนะคะ
นานๆจะมีสักทีใช่ไหมลูก
จ้า
ฮะ หนูหายากใช่ไหม
จ้าเชื่องนะพี่ติดขนนะคะ
อ๋อเชื่องนะติดคน
เชื่องค่ะติดขนเชื่องจับเล่นได้ค่ะ
ยังขอกินไหมขอกินไหม
ขอค่ะป้อนง่ายป้อนไม่ยาก <laughs> เนี่ยมันยังเล่นกับคน
จะเล่นจะเล่น
จ้ายังเล่น
โอ้อยากมาหาเหรอคะ มามามา
ค่ะ
<laughs>
อันนี้ black head kite ค่ะแล้วก็มี white ค่ะแล้วก็มี black ค่ะถ้าเป็น
ค่ะ อ่า
white อ่ะถ้าเป็น white ตัวละ20,000ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็น black ค่ะตัวเมีย11,000
ค่ะ
ตัวผู้ตัวละ10,000ค่ะ อันนี้เช็คเพศแล้วนะคะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเช็คเพศแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
black เป็นผู้เมียค่ะ
ค่ะ
white ก็ตัวผู้ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยไซส์เนี่ย
ไว้อายุเดือนกว่า
เดือนกว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักนะคะ นี่ไว้นะคะ อันนี้ตัวเล็กค่ะ
ค่ะ
เป็นพี่เนี่ยเป็นน้องกับตัวนี้
จิ๋วเลย ค่ะ
มาคนละบ้านนะคะ อันนี้ตัวละ20,000ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะ20,000
ค่ะ ตัวละ20,000
ยังจิ๋วเลย ยังไม่ถึงเดือนไหมเนี่ยลูก
ยังค่ะน่าจะประมาณ25
ยังนะ
วันค่ะ
เพิ่งมาเพิ่งมา
ค่ะ เพิ่งมายังกลัว
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือลิงเน็กนกโตนะคะ
ค่ะ
สีเหลือง อันนี้นกโตตัวเมียค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวละค่ะ
2 ถึง 3 ปีแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
6,500ค่ะ
6,500 ค่ะเพศเมีย
จ้าตัวละ 6,500
2 ถึง 3 ปีแล้วนะ
จ้าเพศเมีย ค่ะ อันนี้พร้อมผสมพันธุ์แล้วค่ะ
ค่ะ ถัดมากรงนี้ก็เป็นลิงเด็กเหมือนกัน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย 4 เดือน
4 เดือน
ค่ะ
ผู้6,500ตัวเมีย5,500
ตัวผู้6,500ตัวเมีย5,500ค่ะ
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวนะค่ะ
ค่ะแต่อันนี้เช็คเพศแล้วมีใบค่ะ มีพร้อมใบ
ค่ะ อันนี้ก็พร้อมใบเช็คเพศ
ค่ะ มีสีฟ้าแล้วก็มี blue red wing แล้วก็มีสีเทาค่ะ
ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ค่ะ
4 เดือน
จ้า4 เดือน อันนี้ ringneck แบบที่ป้อนเสริมค่ะป้อนเสริมป้อนวันละมื้อก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ป้อนเสริมเหรอลูกหนูเป็นสายเสริมค่ะ
ค่ะอันนี้เชื่องนะคะ แล้วก็อันนี้เคียวโอลิฟที่ยืนขอนไม้ อันนี้ตัวละ3,500ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้อีกตัวหนึ่งคือตัวผู้เหมือนกันค่ะ
โอ้เต็มกล้องเลยลูก
ค่ะ ตัวละ5,000สีขาว
ค่ะอ้วนเต็มเลย
อ้อนขอกินเก่งนะคะ
ขอกินขอกิน
ค่ะ
ดูดิไม่ถอยเลยเราอะ <laughs> เชื่องอะ
เชื่องนะ เก่ง
หนู
ขอนไม้
ขยับเขยื้อนหน่อยไหมอะเราอะ <laughs> นิ่งเลยอะทำไมอะ
ค่ะ มันเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เองค่ะ
โอ้ขยับไม่ได้
เพิ่งกินข้าว
<laughs>
ค่ะ อันนี้คือ ringneck สีเขียวเป็นนกโตนะคะ เป็นนกพ่อแม่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าซื้อแยกอะตัวผู้อะ3,500ค่ะ ตัวเมีย2,500ถ้าเอาเป็นคู่คู่ละ4,500ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นกโตแล้วอายุประมาณ2 ปีค่ะ
ค่ะ ตัวผู้วงแหวนก็ขึ้นแล้วอะนะ
ค่ะ ตัวเมียจะไม่มีแหวนตัวผู้มีสร้อยขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ sun conure ค่ะ อันนี้เป็นคู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าซื้อแยกนะคะ ตัวเมีย7,000
ค่ะ
ตัวผู้5,000ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเอาเป็นคู่ก็11,000ค่ะ
แยกได้รับคู่ได้
ได้ค่ะ แยกได้ค่ะ รับคู่ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผู้เมียนะคะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะ
อายุอ๋อ2 ปีกว่าค่ะ
อ๋อ พร้อมทำ
พร้อมทำแล้วค่ะ นกโตแล้ว
ค่ะ
ดูดีลังกา
<laughs> กำลังสนุกเขาเลย
ค่ะ อันนี้ก็ sun conure เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นผู้เมียค่ะ
ค่ะ
ก็ราคาเท่ากันค่ะ อันนี้อายุประมาณ2
ค่ะ
ปี
อันนี้2 ปีเหมือนกัน
ค่ะ ข้างบนอะ2 ปีกว่า ข้างล่างอะ2 ปีค่ะ
พร้อมทำเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พร้อมทำเหมือนกัน
เพศผู้เท่าไหร่นะ
เพศผู้อ่ะตัวละ5,000ตัวเมีย7,000ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นก2 ปีแล้วนะรับไปก็เตรียมรังเพาะได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือ
ค่ะ
cockatiel ค่ะ ถ้าเป็น
ค่ะ
pied แบบนี้ค่ะ ตัวละ900ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นขาวล้วนตัวละ1,100ค่ะ ถ้าเป็น
มัน
normal ดำๆมาตัวละ700ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเหลืองตัวละ1,000ค่ะ
ของคุณลุงก็มีเยอะเลยนะมีหลายกรงเลยวันนี้
ค่ะมีเยอะ ค่ะ
ค่ะเขาเชื่องอ่ะตัวนี้เขาจะเข้าหา
มีมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่สีด้วย
อันนี้คือ ใช่ค่ะมันอยู่ที่สีด้วยใครตามสีค่ะ เริ่มต้นที่ตัวละ700ค่ะ
ค่ะ มีหลายกรงเนาะ
มีหลายกรงค่ะ
ค่ะ
ก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกันสีเหลือง
แต่เหมือนไม่ค่อยเจอเหลืองเลยนะ
เหลืองหมดค่ะ
อันนี้แก้มพาสเทล
เหลืองเมื่อวานมีหลายตัวมีคนเอาไปค่ะ
แก้มพาสเทลราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ก็อันนั้นตัวละ800ค่ะ
ค่ะ
แคมพาเทลเป็น normal
ขาวยังพอมีนะแต่ว่าเหลืองไม่เห็นนะวันนี้
พอมีใช่ค่ะ เหลืองไม่มีหมด เหลือแต่สีขาว
ค่ะ แต่ว่าเหลืองก็มีเข้ามานะ
มีเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนมากก็มีแต่คนเอาอะค่ะเหลือง
ค่ะ สีเหลืองก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ คนนิยม
ค่ะ
นี่ระเบิดค่ะ อันนี้คือระเบิดเป็น double yellow ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองอะตัวก็คู่ละ1,100ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้อะมันจะแพงกว่าตัวเมียนะคะ
ค่ะตัวผู้
ตัวผู้ 600ตัวเมีย500ค่ะ
อ่า ค่ะ
แต่ double แบบนี้ไม่ค่อยมีมาค่ะ ส่วนมากก็ มีคนมาเหมาหมดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือระเบิดค่ะ อันนี้เหลืองกับขาวค่ะ
ค่ะ
ถ้าราคาตัวผู้อ่ะ600ตัวเมีย500เหมือนกันค่ะ คู่ละ1,100ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีข้างล่างอ่ะ สีฟ้าสีเขียวอย่างเนี้ยค่ะ คู่ละ800ถ้าเป็นตัวเมีย ตัวเมีย400
ค่ะ
ตัวผู้อ่ะ450ค่ะ ค่ะอันนี้ระเบิดค่ะอันนี้อยู่รวมนะคะ มีฟ้ามีม่วงมี blue red wing ค่ะ ถ้าเป็นเหลืองอ่ะคู่ละ1,100ถ้าเป็นฟ้าคู่ละ900ค่ะ
ค่ะ
มีหลายราคานะคะ มีคู่ละ700 800ค่ะระเบิดนะคะ นี่ระเบิดไม่ขอบนะคะ ตัวผู้อ่ะ450
ค่ะ
ตัวเมีย400ค่ะ คู่ละ800ค่ะ ระเบิดไม่ขอบตาค่ะ อันนี้ zebra ค่ะ
ค่ะ
ตัวละ200ค่ะ คู่หนึ่ง350ค่ะ
ค่ะ
zebra ช่วงนี้ของไม่ค่อยมีที่หายากคนนิยมค่ะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> ถ้วยอาหารบังเม็ดเลยลูกอยู่ข้างหลังถ้วยอ่ะ
จ้า อยู่เป็นมุมค่ะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่นะวันเนี้ย
อยู่เป็น แล้วนี่เหรอตัวละ200
ค่ะ ตัวละ 200
คู่ ถ้าเอาเป็นคู่ก็350ค่ะ
ค่ะยังพอมีเข้ามานะ
ค่ะ ค่ะก็พอมีมาเรื่อยๆค่ะส่วนมาก zebra ไม่ค่อยมีมาคนนิยมค่ะ
ค่ะ
หายากตรงนี้
บางช่วงก็ขาดนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือหงหยกค่ะ ตัวหนึ่ง 150ค่ะ
ค่ะ
คู่ละ250ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นกยัง เล็กไหมอ่ะยังไม่โตเนาะ
ใช่ค่ะมัน ยังไม่โตพี่ยังเป็นนกรุ่นๆอยู่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ4-5 เดือนเนี้ยค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ ไม่ค่อยไม่มีเยอะพี่มีน้อยค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้มีน้อยนะ
ค่ะแต่เมื่อวานนะมีเยอะค่ะ
ของคุณลุงเขาก็ขายทั้งส่งขายทั้งปลีกนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีเข้ามาแล้วก็ออกไปตลอดนะคะ
ค่ะ ส่วนมากก็มีคนมาเอาตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะมาส่งตลอดเวลาเหมือนกัน
จ้ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือกระจอกสวาค่ะ
<laughs> ค่ะ
มีโอวันเตนะคะ แล้วก็มีสีเวอร์ แล้วก็มีสีดำค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาเท่ากันนะคะ ตัวละ200ค่ะ คู่ละ350ค่ะ
อ๋อราคาเดียวกันหมดเลยนะ
ค่ะตอนนี้ราคาเดียวกันหมดค่ะ
ค่ะมีเยอะนะของคุณลุงมีหลายกรง
ค่ะ ค่ะนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานหมดแล้ว
แต่เหมือนสียังไม่ค่อยเต็มเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ค่อยเต็มค่ะ
สียังไม่เต็มนะคะเขาก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่เนาะ
ค่ะยังเป็น ค่ะ ค่ะ ถ้าคนเต็มแล้วมันจะสวยค่ะ
ค่ะ
แก้มมันจะขาวกว่านี้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้มีหลายกรงอยู่นะ
ค่ะ มีหลายกรงอยู่ค่ะ
ค่ะเพิ่งเข้ามา
ค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะ
ของคุณลุงก็ร้านเปิดทุกวันเลยนะ
ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะก็จะอยู่โซนสัตว์เลี้ยงอะนะ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับศูนย์อาหาร
ค่ะอยู่ตรงข้ามศูนย์อาหาร
ค่ะ
อันนี้คือ Forpus เป็นคู่ค่ะ
ค่ะเป็นคู่
อันนี้โบโลมีโบโลดาแดงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีเขียวอลิฟอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นโบโลตัวละ500ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียวโอลิฟตัวนั้นตัวละ400ค่ะ เอาเป็นคู่ก็800ค่ะ
อันนี้ก็คือจับคู่ไว้แล้วนะ
ใช่ค่ะจับคู่เป็นผู้เมียค่ะ
ค่ะ
จับคู่กันละ อันนี้เข้าคู่กันแล้วค่ะ อันนี้เป็นบอพาสสีฟ้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวละ300ค่ะ คู่ละ600ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จับคู่ไว้แล้วนะ
ค่ะ จับคู่แล้วอันนี้สีฟ้าค่ะ
ค่ะ
เป็นฟ้า
โตพร้อมทำไหมถ้าจับคู่ไว้
โตและโตแล้วค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวกับฟ้าอย่างเนี้ยตัวละ600คู่ละ600ค่ะ
ค่ะ ค่ะตัวละ300 คู่ละ 600
ค่ะ ตัวละ 300 ค่ะ อันนี้คือบอพัสสีเหลืองนะคะหนูติโน่นะคะ
ค่ะ
ตัวละ500ค่ะ คู่หนึ่ง900ค่ะ
ค่ะอันนี้คู่ละ 900
ค่ะคู่ละ900มันเป็น
โตพร้อมทำ
ค่ะโตพร้อมทำ
ค่ะถ้าเป็นคู่ของคุณลุงเขาก็มีอยู่หลายคู่เหมือนกันนะจับเป็นคู่ไว้นะ
มีหลายคู่เหมือนกันค่ะอันนั้น pastel blue ค่ะ pastel blue กับสีฟ้าค่ะ
ค่ะ
ก็คู่กันค่ะ อันนี้ก็คู่ละ800เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คู่ละ800
ร้านคุณลุงก็เปิดทุกวันนะคะก็จะมีนกมีอาหารมีกรง
ค่ะเปิดทุกวันค่ะ ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ
อุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นนะ
ค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนกของคุณลุงอยากให้ส่งนะคะ
ค่ะ
ก็ลองติดต่อสอบถามกับคุณลุงก่อน
ค่ะ
เพราะว่าของคุณลุงอ่ะเขาจะส่ง2ต่อ
ค่ะ
ก็คือคุณลุงอยู่ที่สนามหลวง2จะต้องส่งไปที่หมอชิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วหมอชิดก็ส่งต่อลูกค้า
ค่ะ
ค่ะรายละเอียดตรงนี้ก็ลองมาสอบถามกับคุณลุงก่อน
ค่ะ
เบอร์ก็สามารถกดดูที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านคุณลุงเปิดทุกวัน
ค่ะเปิดทุกวัน
ค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีเลยค่ะ
<laughs> เปิดกี่โมงนะ
7 โมงเช้าค่ะ
ตอนเย็นนะถึงกี่โมง
5 โมงเย็นค่ะ
ถึง 5 โมงเย็นเปิดทุกวัน
ค่ะ
ของคุณลุงก็มีทั้งส่ง มีทั้งขายปลีก